พร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่คือทอดมันกล้วยดิบของเราจ้า มีใครเคยทำไหมคะ วันนี้เราพาไปทำนะคะ นี่เป็นน้ำเปล่านะคะ ใส่เกลือของเราไปละลายก่อนเลยค่ะ กล้วยดิบที่เรานำมานะคะ เราก็จะเอามาตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ กล้วยดิบเขาสดมากเลย ระวังยางๆเขาด้วยนะคะ ปอกให้หมดเลยจ้า ตัดหัวตัดท้ายก่อน ถ้าปอกแบบนี้ก็จะง่ายมากหน่อยนะคะ พอเราปอกหมดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไปแช่ที่น้ำเกลือค่ะ เพื่อไม่ให้เขาดำนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ไว้สักประมาณห้านาทีนะคะ หรือถึงสิบนาทีก็ได้ เอาขึ้นมาเลยค่ะ รอให้เขาสะเด็ดน้ำเราก็จะมาซอยเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ซอยให้หมดเลยนะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมตอกไข่ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่สองฟองนะคะ แล้วก็ใช้เป็นพริกแกงแดงนะคะ เอาลงไปคนๆละลายแบบนี้ค่ะ ปรุงเครื่องด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ผงนัว แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายไปเล็กน้อยค่ะ ตีๆให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ ให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับไข่เลยนะคะ พร้อมแล้วเราก็จะเทกล้วยที่เราหั่นนะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะ ลงไปคลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดหั่นเล็กๆนะคะ ลงไปคลุกเคล้าแบบนี้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้ซึมเข้ากับกล้วยนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ลงไปเลยค่ะ กะกะเอานะคะ แล้วแต่ว่าอ่าว่าใครจะทำมากทำน้อยนะคะ อ่าใส่ลงไปแล้วเราก็จะใช้มือของเราขยำขยำให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ พักไว้ในตู้เย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เราให้ทอดมันเราเซ็ตตัวค่ะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมทำน้ำที่เราจะกินกับทอดมันนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำเปล่าค่ะ น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นค่ะ ละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราเอาไปตั้งเตานะคะ เราจะรอให้น้ำที่เราทำแบบนี้เดือดๆนะคะ เดือดแบบนี้เลย นี่จะเป็นน้ำเหมือนน้ำที่เราทานกับหมูเต๊ะนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ปิดเตาเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นพริกต่อเลย ใช้เป็นพริกสามสีนะคะ แล้วก็จะมีแตงกวาค่ะ หั่นเลยเลยค่ะ เอาชิ้นบางๆพอนะคะ ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะใส่เป็นหอมไทยค่ะ หอมแดง หั่นๆลงไปเลยค่ะ บางๆค่ะ ทำเหมือนน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยเลยนะคะ เรามาดูน้ำโรน้ำที่เราทำนะคะ ต้องรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ พอเขาเย็นแล้วเราก็เทใส่พริกสามสีของเราเลยค่ะ น้ำจิ้มก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาดูทอดมันของเราค่ะ เขาจะจับกันเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันรอให้ร้อนนะคะ เราจะใส่ลงไปทอดแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นพอดีคำเลยค่ะ ไม่ต้องใหญ่เกินไปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมันจะทอดแล้วกล้วยมันจะไม่สุกได้ เราก็ทอดเป็นชิ้นพอดีคำขนาดเล็กๆนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ ทอดมันที่เราใส่ลงไปเขาก็จะเซ็ตตัวแบบนี้เลยค่ะ ทอดมันของเราก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ สามารถทอดด้วยไฟแรงได้นะคะ วันนี้เราทอดทีละน้อยๆเอานะคะ กรอบๆแบบนี้เลย ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ เราจะเอาขึ้นมาแล้วก็มาพักไว้นะคะ นี่คือทอดมันของเรา เตรียมจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลย พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดของเราจ้า ยั่วๆเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ